ดูจากการแต่งตัวแล้วพอจะเดาออกไหมคะว่าตอนนี้น้ำผึ้งอยู่ที่ไหน ถูกต้องแล้วค่ะ อยู่ที่ไชน่าทาวน์ค่ะ วันนี้อากาศเย็นสุดๆเพื่อนๆ
ย่านไชน่าทาวน์ในนคร New York เป็นหนึ่งในชุมชนชาวจีนที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา โดยตั้งอยู่ในย่านโลเวอร์แมนฮัตตัน มีประวัติศาสตร์ยาวนานและเต็มไปด้วยวัฒนธรรมจีนที่ยังคงชัดเจนจนถึงปัจจุบัน ก่อตั้งประมาณช่วงกลางถึงปลายศตวรรษที่ 19 โดยแรงงานจีนที่อพยพมาตั้งรกรากหลังจากทำงานสร้างรถไฟในฝั่งตะวันตกของสหรัฐ ทั่วทั้งย่านไชน่าทาวน์เต็มไปด้วยร้านอาหารจีนแท้ๆ ตลาดสด ร้านขายสมุนไพร และร้านค้าต่างๆ ไม่ไกลจากย่านไชน่าทาวน์ก็จะเป็น Little Italy ย่านโซโห และก็ย่าน Lower East Side ค่ะ ไชน่าทาวน์ถือเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญจุดหนึ่งของนคร New York ค่ะ หากเพื่อนๆสนใจที่จะมาเที่ยวก็เดินทางสะดวกมากๆเลย มีรถไฟ subway ผ่านหลายสาย ให้เพื่อนๆมาลงที่ Canal Street นะคะ มาค่ะ ตอนนี้น้ำผึ้งจะพาเพื่อนๆเดินเล่นในไชน่าทาวน์กัน
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. There were funky Chinamen from funky Chinatown. They were chopping them up. They were chopping them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew their part. From a fainting to a slip and a kicking from the hip, everybody was kung fu fighting.
เพื่อนๆเคยเห็นมิกกี้เมาส์ไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูมิกกี้เมาส์ค่ะ นี่ค่ะมิกกี้เมาส์โอ้ มิกกี้เมาส์หนาวจัด <laughs>
มีควันออกปาก
ควันออกปาก
มาไชน่าทาวน์ทั้งทีเราจะไม่ทานอาหารจีนไม่ได้นะคะเพื่อนๆ น้ำผึ้งก็เดินมาเรื่อยๆ มาเจอร้านนี้นะคะ เมนูดูน่ากินเชียว มาค่ะ เรามาลองทานกัน
ยิ้มแป้นเลยนะพอได้อาหารเอเชียเนี่ย
เมนูแรกนะคะที่เราสั่งมาข้าวเป็ดย่างค่ะ เป็ดชิ้นใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆ โน้ตก็ราดด้วยซอสของเขานะคะ อีกเมนูหนึ่งค่ะ เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้ง เป็นแป้งข้าวเจ้าแบบแผ่นนุ่มๆ ม้วนห่อกุ้งค่ะ
ไงบ้าง
เป็ดอร่อย
อืม
อาหารจีนส่วนใหญ่ก็จะอร่อยอยู่แล้วนะคะ เรามาลองอีกเมนูกันบ้างค่ะ น้ำผึ้งออกเสียงไม่ถูกนะคะ มันออกเสียงประมาณว่าฉางเฟินนะคะ แต่โดยทั่วไปถ้าไปย่านไชน่าทาวน์จะใช้สำเนียงกวางตุ้งเป็นหลัก เขาจะออกว่าเชิงฟั่น คอมเมนต์มาได้นะคะเพื่อนๆว่าเมนูนี้เขาออกเสียงว่ายังไง
อืม ใช้ได้แต่เค็มไปนิด
อีกเมนูถัดมานะคะก็คือเกี๊ยวน้ำเป็ดค่ะ ข้างนอกอากาศหนาวมากเพื่อนๆ เราก็จะต้องสั่งอะไรที่ร้อนๆมาทานกันนะคะ ร้านในไชน่าทาวน์ส่วนใหญ่จะรับแต่เงินสดนะคะ หากเพื่อนๆมาเที่ยวหรือมาทานอาหารที่ไชน่าทาวน์ก็ควรที่จะเตรียมเงินสดติดตัวไว้บ้างนะคะ เพื่อความสะดวกค่ะ ทานเสร็จเดี๋ยวน้ำผึ้งจะพาเพื่อนๆเดินทางกันต่อค่ะ เราเดินกันมาไม่ไกลจากย่านไชน่าทาวน์นะคะ มาอยู่ตรงโฟลีสแควร์ เพื่อนๆจะเห็นตึกที่มีเสาหน้าตึกขนาดใหญ่ และอาจจะเคยเห็นเพราะมักถูกใช้เป็น location ในภาพยนตร์ ก็คือตึก New York County Supreme Court ค่ะ หรือศาลสูงประจำเขต New York ค่ะ ลักษณะเด่นของตัวอาคารก็คือมีเสาทรงสูง หัวเสาลวดลายสวยงามแบบกรีกโบราณ หน้าที่หลักของศาลประจำเขต New York เนี่ยนะคะ ถึงจะมีชื่อว่า Supreme Court ก็ตาม แต่ในระบบศาลของรัฐ New York เนี่ย Supreme Court คือศาลระดับ Trial Court คือศาลพิจารณาคดี ไม่ใช่ศาลสูงสุดแบบชื่อในหลายรัฐ ก็คือจะพิจารณาคดีแพ่งและอาญาระดับใหญ่ น้ำผึ้งก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอจบคลิปด้วยความยิ่งใหญ่และความสวยงามของ New York County Supreme Court และเจอกันในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
Are you ready? It's time for me to take it. I'm the boss right now, not gonna fake it. Now when you go down, 'cause this is my game, and you better come to play. I used to hold my freak back, now I'm letting go. I make my own choice, bitch, I run the show. So leave the lights on, no, you can't make me behave.